รอก่อนนะครับปีจ๋ารอก่อนลุงเขียวลุงเขียวรอก่อน ท่านผู้มีเกียรติครับเพื่อเป็นเกียรติกับมวยคู่นี้ขอกราบเรียนเชิญพี่ศักดิ์รปชครับหัวหน้า คณะศักดิ์รปชนะครับอันนี้เป็นคนที่สร้างมวยโด่งดังมาหลายคนขึ้นมอบไปน้ำใจขอเชิญผู้เชิญมาลัยด้วยนะครับ นะครับขอกราบขอบพระคุณครับ ทำให้เป็นไรขาดหกหมื่นก็นับมาหมดเป๊ะ
มือแดงมือแดง
ครับผม
มือแดงมือแดง
เอาไม่เป็นไรเขาเขามีไม่เอ็ด เอาแสนเอ็ดเลย ข้างละแสนเอ็ดไปเลยมัน มันไม่ไล่ยากมันไม่ไล่ยากทำไมเงินแสนเอ็ด แสนเอ็ดมันก็เป็นสองแสนสองอ่ะสองแสนสามกับสองแสนสองดิ เอาพี่น้องเขาจะได้ดูมวย
มันก็ไล่ยากอยู่
เอานับมายาวๆไป
ก็ไล่ผิดได้ถูกแค่นั้นแหละ
ว่าไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะไม่มีเงินจ่ายค่าตัวนักมวย <laughs> เอาละครับอย่าซานะครับพี่น้องครับ
โอ้บ้าหรอก
ท่านผู้มีเกียรติครับขอกราบเรียนเชิญคุณสารลังสิตและหมวดเป๋มหาไถ่ในฐานะหัวหน้านักมวยทั้งสองคน และเป็นคนที่ยุแยงแต่แข่งรั่วให้มวยคู่นี้ได้เกิดขึ้น นะครับ อภิศักดิ์มอบแล้วมอบแล้วอันนี้คือสารลังสิตครับ ราชามวยหูผู้โด่งดัง อภิศักดิ์ลังสิตไม่เป็นไรครับท่านนายกจรูญท่านนายกเพชรปทุมมาไวอันนี้สองนายกแล้วก็มีหลายๆท่านนะขออนุญาตเป็นสักขีพยานขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเพชรปทุมมาไวกับท่านจรูญพานิชหน่อยครับ ขอกราบเรียนเชิญนิตยสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์มวยตู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกครับทั้งสองท่านเลยครับมาเป็นพยานสักขีนะครับ ขอเชิญถ่ายรูปเลยครับ ท่านนายกทั้งสองเลยนะฮะเชิญครับ มีไหมครับท่านนายกมีไหมฮะมีไหมครับ มันไม่แน่นะวันนี้เพราะว่ามวยมันโด่งดังไม่รู้ใครมาบ้าง
เอาเจ๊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 เอาพันหนึ่งแล้วเนาะเออ
เอาขุดปล่องหนึ่งว่าไงครับขุดปล่องหนึ่งอ่ะ ปลาหายหรือยังวันนี้ <laughs> เอาพี่น้องครับก็ว่ากันไปนะครับเอาเชิญถ่ายรูปเลยครับเชิญถ่ายรูป เอาลองเงินมาโชว์กันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเงินมานี่เลย บางทีพี่น้องครับไม่ต้องจัดมวยใหญ่หรอกจัดอย่างนี้นะจัดแล้วคนเล่นมันก็ได้เสีย ส่วนใครจะเป็นลมหลังจากที่ไหว้ครูเสร็จก็ให้กินเดิมพันไป นะครับ ฉลามร้ายจากป่าว่ายอยู่มุมน้ำเงิน ถ้าพี่น้องชอบชายหล้าผู้กองเป๋มหาไถ่ นั่นแหละอยู่แถวแถวค่ายสีสองรักเจ้าเลยก็เป็นลูกหลานเรานี่แหละ ถ้าไม่เอามาพันหนึ่งมันใช้หลักสุจริตดิ อริสโตเติลเพลโตใครนั้นนักปราชญ์กรีกสอนไว้คนต้องมีสี่อย่างหนึ่งต้องมีความยุติธรรมสองต้องมีศีลธรรมสามต้องมีเหตุมีผลหลักสุดท้ายของความเป็นมนุษย์คือหลักสุจริตครับ เอาเงินมาเนี่ยหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยถ่ายรูปหน่อยนี่นี่เงินหนึ่งแสนสองแสนบาทครับ เอาเบื้องหน้าเหรียญหากันมีนะ <laughs> <laughs> เหรียญห้าก็มี เอาลูกไปไปเอาไปนี่นะเอาไป เอาคุณสารลังสิตครับผมออกกันไม่ผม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 มักลูก เอาเสร็จเรียบร้อยปีจ๋ามาเลยครับพี่น้องครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกแล้วก็ทุกทุกท่านด้วยนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับหากมวยคู่นี้ผู้จัดต้มคนดูขอให้มีอันเป็นไป